ว้าว
โอ้โหหางแดงบิ๊กบึ้ม
หางแดงใหญ่
แบบแน่นๆเนื้อแน่นๆเลยแป๊บนึงยายเดี๋ยวมันไปถ่ายคลิปอยู่ครับ
เฝ้าปลาแรดอยู่ค่ะปลาแรด
เฝ้าปลาแรดอยู่ครับถ้ามีเยอะให้หมดแล้ว
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า ติดตามมานานแล้ว
สวัสดีครับพี่ๆนาๆทุกท่านวันนี้มาพบกับมิสเตอร์สันนะครับวันนี้ผมจะพาพี่ๆนาๆทุกท่านเนี่ยมาตามล่าตะเพียนขาวครับช่วงหน้าหนาวนี้ปลาตะเพียนขาวเนี่ยจะสะสม ไขมันและเนื้อจะแน่นและหวานมากท่านผู้ชมเอ้ยแล้วก็วันนี้นะครับนี่เลยโหเป็นไง เขาบอกว่าใส่เสื้อตัวนี้แล้วหมานมากเลยครับก็จะมาลองดูว่าหมานจริงเปล่านี่คือเสื้อ สวัสดีครับผมแจ็คแป๊บ โหนะครับท่านผู้ชมเพื่อการเสียเวลาวันนี้แหละเราจะมาตามล่า <laughs> เราจะไปตามล่าตะเพียนขาวนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกหน้าหนาวนี้เนื้อเขาจะแน่นมันเขาจะเยอะมากเพราะว่ามันก็เหมือนคนนะครับสะสมมันไขมันแล้วมันเนื้อมันจะหวานมากนี่ครับอาหารเม็ดก็คือเหยื่อที่ผมใช้ก็คืออาหารเม็ดเนี่ยครับแล้วก็อาจจะมีผิดคิ้วอีกนะครับเช่นปลาแรดปลาสวายนะครับวิธีการแช่อาหารเม็ดก็คืออาหารเม็ดเนี่ย แถวบ้านผมมีขายอาหารเม็ดปลาดุกนะครับส่วนตัวเบ็ดที่ใช้จะเป็นตัวเบ็ดเบอร์5วิธีการแช่อาหารเม็ดดูครับ นี่ครับ นี่พอตักน้ำไปท่วมอาหารเม็ดนะครับคนน้ำ1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เทน้ำออกให้หมดเกลี้ยงเลย อันนี้คืออาหารเม็ดเกี่ยวนะครับย้ำนะท่านผู้ชมคืออาหารเม็ดเกี่ยวส่วนตัวเบ็ดที่ใช้ตัวเบ็ดเบอร์5จะเป็นสาย15ปอนด์ถึง18ปอนด์สีขาวก็ได้ขอให้เหนียวๆหน่อยแล้วก็ไม่ต้องใส่กิ๊บไม่ต้องใส่ตะกั่วจะใส่ทุ่นก็ได้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับนี่แล้วก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ย10ถึง15นาทีร้อยเขามีความยืดหยุ่นและอาหารเม็ดเนี้ยเอาไว้อ่อยล่อนะครับมาเพื่อการเสียเวลาขออนุญาตวันนี้เราจะไปตกบนทุ่นเหล็กเราก็ต้องขออนุญาต สถานที่เป็นริมแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นทุ่นเหล็กที่เขามาจอดถ้าเป็นเจ้าของที่ขอกราบประทานอภัยนะถ้าเห็นผมตกบนทุ่นนะขอกราบประทานอภัยนะครับไป เอาครับท่านผู้ชมเราจะแหวกปล่องนะครับแหวกเป็น2ปล่องพอ นี่รองเท้าดีเจภูมินี่ดีมากเลยนะ
ไม่ลื่นเลย
ไม่ลื่นด้วย
ระวังคันเบ็ด
ผมจะแหวกเป็น2ปล่องพอนะท่านผู้ชม
ปล่องที่สองนะคะทุกคนทำสองปล่อง เผื่อปลามันระแวงไปกินอีกปล่องหนึ่ง วันนี้จะลุ้นนะทุกคนมีเวลากันก็น้อยเหมือนกันนะใช่ปะ วันนี้มีเวลาน้อยเหมือนกันออกมาก็เย็นแล้ว
เดี๋ยวเราเอาอาหารเม็ดมาอ่อย อันนี้ คืออาหารเม็ดไม่แช่น้ำ ผมต้องบอกก่อนว่า ปลาหางแดงปลาตะเพียนมันผมมีเยอะมาก อ่อยไปครับ รอถึงประมาณสัก ถ้าเราไม่ได้ย้ายหมายเลยนะนั่งรอไปเถอะ10 ถึง 20 นาที อาหารเม็ดนี่กินทุกปลาครับปลาดุกปลาสวายปลาลงปลาแรดปลานงปลานิลเจอกินหมดนะครับอาหารเม็ดนี่ ครับอันนี้คือคันเบ็ดที่หมดอายุการใช้งานนะไม่ใช่คันชิงหลิวนะก็คือเบ็ดฝรั่งเนี่ยเรามาล็อกไกด์ออกหมดเนื้อคือให้หมดเลยนะครับมันจะเป็นคันที่แข็งกว่าพวก ชิงหลิวเพราะว่าวัดปลาตะเพียนหางแรงปลาตะเพียนขาวบ่อยๆมันจะหักไป
หางแรง
ใช่
หางแดงหรือหางแรง
หางแดงเหนื่อย เอาโยมนี่คือสายพี่สายให้ลีน เบอร์ประมาณ17 ปอนด์ถึง20 ปอนด์ ผูกที่หัว ธรรมดาไปผูกธรรมดาไปครับผูกแน่นๆเลย แรงเยอะไปหน่อย
เยอะหรือเปื่อย
น่ารู้ว่าตากแดดแล้วด้วย
เออนานหรือมั้งนะนั่น
เดี๋ยวมาลุ้นกัน ผูกไปธรรมดาครับท่านผู้ชม คือพยายามดูคลิปน้องให้จบนะครับพี่ๆนะทุกท่าน รับชมผมจากจังหวัดอะไรบ้างนะเป็น FC ผมไหมแล้วชอบคลิปแบบนี้ไหมครับคอมเมนต์มานะครับฝากกดแชร์ด้วยนะ ผมต้องขอบอกก่อนหน้าหนาวเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ปลาจะไม่ค่อยกินเบ็ดเพราะว่ามันขาด ออกซิเจนและน้ำหนาวนะครับต้องรอให้ปลาปรับสภาพประมาณ15 วันถึง1 เดือนถ้าปลาเริ่มปรับสภาพได้แล้วอาจจะกินเบ็ดนะครับแต่ตามบ่อปิดตามบ่ออะไรเนี่ย ปลาก็จะน็อกน้ำมันเยอะนะครับช่วงนี้
ยังไม่มีตัวจุ๊บจับจุ๊บจับเลยว่ะ
ใช่ยังไม่มีเลย ยังเงียบอยู่เลยเดี๋ยวรอลุ้นก่อนเผื่อกินอาหารเม็ดยังไม่ไปถึงเขา
ถ้าไม่มีตัวเราต้องย้ายใหม่ใช่ไหม
ใช่
เพราะเรามีเวลาแค่แป๊บเดียวทุกคน
อ่ะเสร็จแล้วอันหนึ่ง ส่วนที่เบ็ดที่ผมใช้ ก็จะเป็นตัวเบ็ดเบอร์5ในการตกปลาหางแดงตะเพียนส่วนถ้ามีคันเบ็ดลอกอย่างผมไว้คันหนึ่งก็เป็น ตัวเบ็ดเบอร์15ผูกไว้เผื่อเจอปลาใหญ่เช่นปลาสวายปลาแรดปลาอะไรลอยหัวนะครับผูกไม่ต้องใส่ตะกั่วไม่ต้องใส่กิ๊บก็ได้ แล้วอาหารเม็ดที่เราแช่น้ำมาปั้นให้เป็นกลมๆจะขออธิบายแบบไวๆหน่อยนะผูกเบ็ดเบอร์5ผมจะไม่ใส่ตะกั่วเลยนะผมจะผูกแค่เบ็ดเปล่าๆ และการเกี่ยวเหยื่อก็ไม่ต้องบี้ เดี๋ยวอธิบายยังไม่เข้าใจเดี๋ยวจะเห็นภาพเดี๋ยวขออนุญาตผูกกันนะครับ
มีละเริ่มมาละหางแดงเหลือตะเพียนวสัน
เริ่มมาแล้วตะเพียนตะเพียนตะเพียน นี่ครับผูกเสร็จแล้วครับเบอร์5ของเรานี่
มาแล้ว
มาแล้วครับท่านผู้ชม
ทุกคน
แล้วก็ผมจะผูกเบ็ดใหญ่ไว้หนึ่ง
เฮ้ยสันเหมือนมีตัวใหญ่แน่เลยวะเนี่ย
ใช่ปะ ผมมีตัวใหญ่นะ
เออ ตะเพียนไม่ได้กินหลายวันแล้วอยากกินตะเพียน
ช่วงหน้าหนาวนะครับพวกปลานี่จะสะสมไขมันนะครับเหมือนคนเลยยิ่งหน้าหนาวไขมันปลายิ่งจะเยอะนะครับ
ถ้าได้ไปผมจะไปทำปลาส้ม
ปลาส้มนะมีท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยทำปลาส้มเยอะมากเลย
ปลาส้ม ไปเดี๋ยวเราอยากได้วันนี้ขอให้ได้แล้วกันวันนี้
นะ
ขอให้มีตัวเพราะอยากทำปลาส้มจริงเดี๋ยวทำให้ดู
กลับไป
แต่ไม่ใส่ข้าวเหนียวนะของกบอะสูตรนี้ไม่ใส่ข้าวเหนียว
สูตรใครสูตรมัน
เราไม่ชอบกินเปรี้ยว
นี่ครับเบ็ดใหญ่ผมจะคว้านไว้หน่อยหนึ่ง การพวกปลาแรดปลาที่มันฟันคมๆจะได้ไม่ขาด เสร็จแล้วง่ายๆเนี่ย
ถ้ามีปลาแรดอะ
ก็ไม่แน่นะเราไม่ได้มาตกนานแล้วอ่ะ น่าจะเป็นเดือนแล้วมั้ง
ใช่เป็นเดือน
เดือน มาแล้วมาแล้วตะเพียนเริ่มมาแล้วครับผู้ชม
อุ้ย ไป
มาแล้วครับเดี๋ยวรอลุ้นกัน นี่อาหารเม็ดที่เราแช่น้ำเมื่อกี้นะเริ่มพอจะเกี่ยวได้แล้วครับเราก็เขย่าหน่อยนึง อุ้ย
ปลาอะไรวะ
อะไรวะ
เมื่อกี้ไม่ได้มองด้วย
วิธีการเกี่ยวอาหารเม็ดก็ไม่ต้องบี้นะเกี่ยวไปตรงกลางเม็ดอย่างเงี้ย นี่ ท่านผู้ชม เฮ้ยมีปลาคล้ายตะเพียนเก็บกระชอนไว้ใกล้ก่อนนะท่านผู้ชม
ไม่รู้ปลาอะไรตัวใหญ่มากเลยอะ
ใช่ พอได้อยู่ นะครับเราก็เริ่มหย่อนตรงที่เขากินนะครับ ถ้าเป็นตะเพียนขาวแนะนำจมลงไปในน้ำประมาณคืบหนึ่งถ้าเหยื่อลอยไม่เป็นไร
ทุกคน ตอนนี้โคตรลุ้นเลยอะบอกเลย
มีตัวใหญ่ด้วยนะครับ
อุ้ย อุ้ย
โอ้โหหางแดงบิ๊กบึ้ม
หางแดงใหญ่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ๋อถึงว่าแล้วมันหุบใหญ่จังวะสัน
ไม่เป็นไร ใช่ใช่หางแดงใหญ่นี่ท่านผู้ชม
โห
ช่วงนี้นะ ไขมันแบบแน่นๆเนื้อแน่นๆเลย
ใส่อะไรทีนี้
เดี๋ยวไปใส่ที่เหลือ
ใส่ทั้งก็ได้
มันขึ้นกินอยู่ในนั้นนะแต่เรายังไม่เห็นชัดว่าจะเป็นตะเพียนหางแดงหรือตะเพียนขาวตัวใหญ่นะครับ เราต้องลองหย่อนดูนะครับ
เฮ้ยอะไรมาโฉบน่ะ
ใช่ฉบไม่โดนไม่โดน
พอไม่มองเมื่อกี้ เฮ้ย
หางแดง ไม่พ้นเลยไซส์นี้
เรือป้าป่ะน่ะ
เกิดว่า ไปโตก่อน
ตอนนี้ยังไม่เจอตะเพียนใหญ่เลยยังไม่แบบไม่เห็นจะๆเลยวะ เฮ้ยตันใต้น้ำใต้น้ำ
ใช่มันหลบกินอยู่ไง ท่านผู้ชมหย่อนต่อครับ
แม่งเริ่มระแวง
เฮ้ยใส่เสื้อตัวนี้มาต้องหมานนี่ มันฉกไม่โดน อุ้ยหางแดงไซส์สวยนะเมื่อกี้เห็นแวบๆไปแล้ว
ใหญ่กับบ้านเราหน่อย
เดี๋ยวบ้าน
เยอะเลยแหละ <laughs> ไม่หน่อย วันนี้ว่าจะทำเมนูนี่คิดเลยนะทอดกรอบผัดพริก
นะมีคนอยากให้ทำนะ
กะเพราอ่ะผัดกะเพราอ่ะ
ได้ ได้
ประมาณนั้นนะถ้าเวลาเหลือยังไงก็ต้องเหลือแหละกับข้าวเย็นเราด้วย
ชิวๆนะท่านผู้ชมบรรยากาศแบบว่าแดดส่งๆแต่เย็นนะ
อือหือ กบยังร้อนหลังอยู่เลยนี่ มันก็ลมเย็นตลอดทุกคนแต่ว่ามันก็มีความร้อนของแดดอยู่
น่าจะมีปลาใหญ่มา
เปรี้ยงๆพัดลมวันนี้ไม่ได้เอาร่มมาเลยนะ อุ้ยทุกคนปลาดุกกบเพิ่งพูดเมื่อกี้กับสันว่าอะไร
ปลาดุก
ก็บอกว่าอะไรเมื่อกี้
ปลาดุก ไม่ถ้าเจอปลาดุกก็ดีนะพยายามอยากกิน
เมื่อกี้เพิ่งพูดกันเมื่อกี้ทุกคนไม่อยากกินปลาดุกปลาดุกขึ้นมาตัวเบ้อเร่อเลยไซส์เป็นโล
ไซโลกว่า
ว้าวว่าแล้วมีปลาใหญ่มา นั่งกันนิ่งอยู่ว่ามีปลาใหญ่มาใช่ไหมจะดูว่าปลาแรดหรือปลาอะไร
ใช่ ปลาดุกมาครับเดี๋ยวก่อน
กำลังบ่นอยากกินสักสองสามตัว <laughs> ปลาดุกขึ้นมาบอกเลยว่าเสร็จแน่
ได้
เสร็จนิตสันแน่นอน
เอาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะหย่อนปลาดุกหน้าดินนะครับหย่อนไปใต้น้ำ เดี๋ยว
อาชีพเก่าก็ตกปลาดุกนะ
โหตกวันหนึ่งเป็นร้อยโล150 โลเมื่อก่อนนะครับ
ตกปลาดุกขาย
พูดนะหาว่าเวอร์ลองไล่ดูคลิปเอา
ถ้าพูดง่ายๆคือเลยว่าถ้าเอางี้อะสันสมัยก่อนหน้าบ้านเราปลาดุกเราก็มีเนอะเพราะว่าเมื่อก่อนเขาปล่อยกันเยอะด้วยถ้าเอาความเป็นจริงอะเนอะเขาปล่อยแล้วตอนนี้ไม่เป็นปลาเอเลี่ยนก็เลยไม่มีแล้วเขาห้ามปล่อยแล้ว
โห ใช่เพราะเยอะมากนะปลาดอกปลาดุกนี่เป็นปลาเลี่ยนสปีชีส์ที่กินทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยครับเรื่องจริงนะครับ
ไข่ปลาลูกกุ้งกินหมดทุกอย่างจ้ะ
ใช่ หากุ้งมาแบบตัวใหญ่
แต่ถามว่าปลาดุกอร่อยไหมอร่อย
อร่อย
<laughs> เมื่อก่อนหน้าคลองเราตกวันหนึ่งนะได้เยอะนะหน้าบ้านเราอะ
10 กว่าโลต้องมีอัพ
ตอนนี้หายากมากจนเมื่อกี้มันขึ้นมาค่ะทุกคน
หายาก
กบเพิ่งพูดกับสันว่ากบอยากกินแล้วมันขึ้นมาห้ามพลาดนะมิสเตอร์สัน
จะหย่อนหน้าดิน
ได้ไหมคิดว่าจะได้ไหม
ก็ต้องดูว่าเขาจะไปที่อื่นเปล่า
โอเค
ลองดูหย่อนหน้าดิน
แต่มันเป็นปลาที่ตะกานะปลาดุกอะ
เดี๋ยวหย่อนตรงนี้ จมไปในดิน ถึงดินก็ไปหน้าดินเลย
หน้าดินเลยเอาให้ถึงปากเลย
แต่ถ้ามันโผล่หนวดโผล่ปากกินก็หย่อนได้กรอกปากได้เลย
โหดร้ายอีกแล้ว
ท่านผู้ชมครับเหมือนมีปลาอะไรมาแปลกๆนะครับ เพราะว่า น้ำมันวูบผิดปกตินะครับเดี๋ยวผมจะหย่อนแล้วก็คันหย่อนคันใหญ่ทิ้งไว้นะครับ เผื่อเป็นพวกปลาแรดปลาอะไรมาแอบกินนะครับเพราะปลาแรดเป็นปลาที่ขี้ระแวงมากๆเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมจะหย่อนรูนู้นนะมาแอบกินอยู่รูนู้นท่านผู้ชม เดี๋ยวหย่อนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลุ้นกัน ท่านผู้ชม
อุ้ยสัน
มาแล้วมาอีกแล้วนะครับมาลุ้นกัน มา จะได้ไม่ได้ตัวนี้เอามาเร็วเหยื่อถึงปากแล้วนักแสดงพร้อมนักแสดงพร้อม
มาแล้วอุ้ยปลาหลุด
หางแดงตัวเล็ก
<laughs>
<laughs> ครับผม
ไปไหน
แหวกนู้น
แบกป่องเพิ่มนะทุกคน
เอาครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ภรรยาบอกว่ามีปลามันดึงผักกระชุบกระชุบครับก็มี2อย่างไม่สวายก็ปลาตะเพียนไซส์ใหญ่นะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะมีตัวให้เห็นไหมครับ
ดึงแรงมากอะแล้วเราอะไม่ได้เฝ้ากันเมื่อกี้เนาะ
ดึงแรงมาก ได้มัวไปอยู่
เราตกอยู่ตรงนั้นกัน เดี๋ยวมาลุ้นค่ะทุกคน
ครับท่านผู้ชม หน้าหนาวเป็นอย่างนี้นะปลาไม่ค่อยกินเบ็ดนะครับเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนหมายนะครับขออนุญาตตกอีกแค่แป๊บเดียวดูหางแดงตัวเล็ก
ไป
หางแดงตัวเล็กเยอะมากครับก่อกวน
แล้วก็ปลาใหญ่มากวนด้วยเนี่ยประเด็นอะ
ไม่รู้ว่าปลาอะไรอีกจับจุดไม่
อุ้ยสัน
ยังไม่เห็นเลยว่าปลาอะไร
อะไรวะเนี่ย
ไม่รู้ปลาอะไรไม่จับจุดมันไม่เห็นสักที ถ้าจับจุดเห็นนะท่านผู้ชมเอ้ยผมบอกเลยว่า
ไม่พลาดเนี่ย
ยังไงต้องโดน
แล้วปลาดุกมารอบเดียวแล้วก็หายเลยนะ
ขึ้นมาโชว์เฉย
โอ้
<laughs> อยู่มานานนะถึงตัวใหญ่แกมเกณฑ์
ก็อยากได้ตัวนั้น หรือเหยื่อเราไม่เด็ดปะ ปลาดุกต้องอะไรนะ หัวใจไก่
ไก่
ขาวๆหน่อยนะ
ใช่
เปลี่ยนไหม ว้าวโห ได้ มัน
มาเลยมาเลยเอาครับ
แหวกอีกแล้วครับท่าน
พุ่งเข้ามาเลย
แหวก อุ้ยหืม
มารุ้นกัน เราต้องแหวกไกลๆตัวนะ มาลุ้นกันหมายนี้ว่าจะได้ไหมเวลามีน้อยมากเลยแล้ว อากาศเย็นจะเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชม เมื่อกี้เจ้าของบ้านบอกว่า ว่างๆมาแหวกให้ผมหน่อยนะบอกได้เดี๋ยวผมแหวกให้
<laughs>
<laughs> เพราะว่าสว่างของเยอะก็ไม่ดี ปล่อยนะครับ
เหมือนเดิมเลยค่ะทุกคน
เวลามีน้อยต้องรีบหน่อย เร่งเครื่อง ท่านผู้ชมเริ่มมาแล้วครับ เราลุ้นกัน ว่าจะมีตัวใหญ่หรือตะเพียนใหญ่ให้เราเห็นบ้างไหมครับ
ท่านผู้ชมบอกลุ้นอีกแล้วเหรอลุ้นตั้งแต่เปิดคลิปมาแล้วนี่
ลุ้นอีกแล้ว หน้าหนาวเป็นอย่างนี้ครับอย่างที่ผมบอกว่าปลามันจะขาดออกซิเจน ต้องรออีกประมาณเดือนหนึ่งหรือครึ่งเดือนให้มันปรับสภาพได้เมื่อไหร่จะกินดีเมื่อนั้น
หุยมาแล้วตันแต่ไม่รู้ว่าเป็นปลาอ๋อปลาหางแดง อู้ว้าว
จะหุย จะหุย หมายเนี่ยเคยมาพี่แจ็คนะ
อืม
แจ็คปล่อยปลาตะเพียนผมไปผมโคตรแค้นเลย
<laughs> ตอนนี้ไม่ขออะไรมากกบขอแค่ได้กับข้าวจานหนึ่งก็พอสัน
ได้แล้วต้องได้สิ ต้องได้สิต้องได้สิ
ว้าว ไซส์เมื่อวานเลยอันเนี้ยไซส์ที่บ้านเราอะ ปล่อยนะตัวนี้ มันรู้สึกหยามใจไงไม่รู้ <laughs> ออกมาถึงแม่น้ำเจ้าพระยา
รอก่อนเพราะว่าตอนนี้ไซส์เล็กมันเกิดเยอะเพราะว่าคลองมันปิดนานเนี่ยพอมันเปิดมาเป็น ปลาเล็กจะเยอะช่วงเนี้ย เดี๋ยวผู้ชมมีไซส์ขึ้นมาแล้วเริ่มมีไซส์
ว้าว
อ้าวใหญ่ขึ้นมา
เฮ้ยใหญ่กว่าเดิม เก็บไว้เก็บไว้อันนี้ใหญ่อยู่
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนปลาเย็นเจี๊ยบเลยปลาตัวเย็นเจี๊ยบเลย
อากาศเย็นตรงเนี้ยยิ่งอากาศเริ่มเนี่ยเริ่มเย็นแล้วเนี่ยสัน
เริ่มหนาวแล้ว
ยิ่งเย็นยิ่งหนาวแล้วเนี่ย จะออกแทงปลากันไม่ออกเลยไง <laughs> ไม่ไหว
หนาวจัดเลย <laughs> เมื่อคืน19 18 องศา 20 องศา
โอ้ยนอนต้องอยากจะปิดแอร์บอกเลย สัน เรือลำนี้เอารุ่นเดอะเลยไง
ได้ตายาย
ไม่ใช่ตาทั้งคู่
อ่ะ
ตาทั้งคู่คนขับก็ผู้ชายคนนั่งก็ผู้ชายรุ่นนี้รุ่นเดอะเลย
เพื่อนไม่ทิ้งกัน
วันนี้ไม่เจอตะเพียนสักตัวเลยทุกคน เก็บไว้ก่อนนะ1แต้ม ผัดพริกได้อยู่ <laughs> เขาเป็นตัวใหญ่ๆนะแต่ได้ตัวเล็ก สัน เจออะไร
ใหญ่มากเลยท่านผู้ชม
เพิ่งคุยกันเมื่อกี้ว่าตรงนี้มีปลาแรดไหม คุยอีกแล้ว <laughs> แม่งโผล่มาเมื่อกี้ ว่าแล้วไม่มีปลาไม่มีปลาเล็ก ทุกคนมาลุ้นกันค่ะทุกคนต่ออย่างน้อยให้ได้ปลาแรด วันนี้เราจะไม่ได้กับข้าวเย็นนะคะทุกคน <laughs> เพราะสันจะปล่อยปลาแรด <laughs>
ตัวนี้ต้องมี3 โล
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เอาว่ะ ลุ้นและมีอะไรให้ตื่นเต้นแล้ว หมาก็เห่าตอนนี้เรือก็มาอีกสันขึ้นเรือไปแล้วปะ
ไม่เป็นไร
ดีนะจังหวะสันมองพอดีอ่ะก็เห็นด้วยแหละเมื่อกี้
ขออนุญาตนั่งก่อนนะครับไม่อยากให้เขาเห็น
คลื่นเข้ามาตอนนี้คลื่นใหญ่ด้วย ถ้ามาโผล่รูนี้อ่ะ
ก็ไม่เป็นไร ขอให้ตัวแล้วอ่ะ
โอ้ยเวียนหัวมันจะหายไหมเนี่ยคลื่นมา
ก็ แล้วแต่ดวงของเราตอนนี้
ดูความคลื่นนี่ทุกคน
ตอนนี้ต้องอยู่ที่ดวง
ไม่น่าเชื่อสันเพิ่งพูดเลยว่าถ้าแบบอย่างเงี้ยน่าต้องมีปลาแรด เรานั่งคุยกันนะเมื่อกี้ตอนหลังกล้องอ่ะ ไม่เป็นไรได้ปลาแรดก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
แค่ไม่ได้กับข้าวเย็นแค่ไปตลาดแค่นั้นแหละ
<laughs> คือมันต้องเลือกครับระหว่างปลาแรดกับปลาตะเพียนแล้วก็หางแดงแต่เราตกปลาแรด
เอาให้เลือกระหว่างกับข้าวเมียกับปลาแรด
เลือกปลาแรด กับข้าวเมียเดี๋ยวหาเมื่อไหร่ก็ได้นี่มีแล้วไงเราต้องเอาปลาแรดโชว์ท่านผู้ชมหน่อย
โอเคโอเค โอเคโอเค
<laughs> นู่นปลาเลย นี่ครับเราต้องปั้นอย่างนี้นะ
เวลาเหลือน้อยมากตอนนี้น้อยลงเยอะมากเลย
เราต้องคอยดูให้ทั่วไงเพราะว่าไม่รู้มันจะแอบกินตรงไหนไง
ใช่
ต้องมองเลยเพราะมันกินเบามากมันจะปากขึ้นมาแบบเบาๆ เราต้องคอยสังเกตครับแล้วก็หย่อนแบบหลบๆเขาหน่อย สวย ลองไม่สวย ท่านผู้ชมมีเวลาจำกัดครับมาช่วยให้กำลังใจผมด้วยนะครับท่านผู้ชมคอมเมนต์กันมา
ไปทะเฮ้ยทุกคนไปแล้วค่ะสายไปแล้ว เฮ้ยลุ้นว่าสัน ลุ้นว่าสวายปะเนี่ย ลุ้นว่าสวายปะเนี่ย
อุ้ยขาด
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาแรด
ทำไมขาดอ่ะ มันเป็นสีกับอะไรหรอหรือว่าอะไร
น่าจะสีกระโปรงเนี่ย
จบแล้ววันนี้กลับบ้านกับข้าวก็ไม่ได้
โอ้โห ลืมไปว่ามันปักไอ้นี่ไว้ไง
ไม่เป็นไร พรุ่งนี้จะตามหน้าใหม่
ควันไม่พอควันสั้นไปหน่อย เบ็ดใหญ่ผมจะควันไว้หน่อยหนึ่ง การพวกปลาแรดปลาที่มันฟันคมๆจะได้ไม่ขาดเสร็จแล้วง่ายๆเนี่ย
ถ้ามีปลาแรดอ่ะ
ก็ไม่แน่นะเราไม่ได้มาตกนานแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้แต่กลัวแต่ว่ามันไม่นั่นท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ไม่ใช่ปลาแรดครับจระเม็ดครับจระเม็ดขึ้นคู่กับสวายเลยครับครับให้เห็นเลยนะครับเมื่อกี้
ไม่งั้นไม่เพราะว่าถ้าเป็นปลาแรดไม่ขาดนี้เนาะคะเนาะ
ใช่เพราะว่าผมคว้านอย่างเงี้ยมันกัดกึบเดียวขาดมันเป็นไปไม่ได้ครับท่านผู้ชม เมื่อกี้เจอปลาแรดเอ้ยไม่ใช่ปลาสวายขึ้นครับเดี๋ยวได้ลุ้นอีกครับ
ยังมีเวลาได้กับข้าวเย็นใช่ปะ
ได้ข้าวอยู่
จริงๆอะได้นานแล้วกับข้าวเย็นอะแต่เราพะวงปลาใหญ่กันไง
เดี๋ยวแค่นี้ต้องชำระ
ตามล่าให้ได้
เฝ้าปลาแรดก่อนยาย
ป้าเรียกป้านี่
เฝ้าปลาแรดอยู่ครับ แป๊บนึงยายเดี๋ยวมันไปถ่ายคลิปอยู่ครับ
เฝ้าปลาแรดอยู่ค่ะปลาแรด
เฝ้าปลาแรดอยู่ครับขยับเรือไม่ได้เดี๋ยวมันไป
ติดตามมานานแล้วเนี่ยขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวเฝ้าปลาแรดก่อนยาย สงสัยท่านผู้ชมว่าปลานี้สงสัยจะ
เรียกป้าได้ไหมอะ
<laughs> เดี๋ยวให้ยายแล้วกันเดี๋ยวให้ยายเดี๋ยวปลานี้ให้ป้าแล้วกัน
ฮะ เอาปลาสรุปเมียไม่ต้องกินปลา
ใช่เมียเดี๋ยวไปซื้อกินเอาเดี๋ยวให้ยาย
เอาไปแล้วเดี๋ยวไปหาป้าปลา
เดี๋ยวไปครับท่านผู้ชมขอเวลาอีกประมาณนัก10
แล้วค่อยค่ะ
นาทีเราตามได้
เดี๋ยวตามไปแป๊บเดียว
น่าจะพอกับข้าวยายอยู่นะ ไม่เป็นไรคลิปนี้ก็
เดี๋ยวขับตามไปนะ
เดี๋ยวขับตามไป
อ๋อ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขับตามไปยาย
<laughs> วันเรียกขอป้าได้ไหม <laughs> อย่าเรียกยาย
โอ้เสียดายยายไอ้ป้ามาจังหวะที่ผมออกมาช้ามันจะให้เยอะนี่จะให้ยายหมดแหละ
เอ้า ใช่ถ้าได้ปลาถ้าได้เยอะก็จะให้เยอะแต่นี่มันได้แค่นี้เพราะว่า
เสียดายจะให้หมด หมดแต่เฝ้าปลา
เฝ้าแต่ปลาใหญ่ทุกคน
ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมคลิปนี้ไม่เป็นไร
ปะนั้นเดี๋ยว
เราสู้สุดๆแล้วสู้แบบสุดๆถ้าไม่อุ๊ย อะไร
หางแดง
หางแดงเดี๋ยวตกให้ยายสักตัวสองตัวป่ะ
เอาปะ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
วันนี้ไม่ใช่วันของเราอะสัน ฮะ วันนี้ไม่ใช่วันของเรา ว้าว นานๆมาทีละตัว
ปลาแย่แล้วหนาวเนี่ยเดี๋ยวเราออกช้าก็ไม่รู้
ถูกต้องค่ะ
เอาครับท่านผู้ชม ได้ปลาแค่นี้เองเดี๋ยวไปยายก่อนครับมัวแต่เฝ้าปลาแรดไปครับ
จ้ะ
มัวแต่เฝ้าปลาแรดยาย
จ้ะ
ถ้ามีเยอะให้หมดแล้วเพิ่งออกมานี่ผมให้
จ้ะขอบคุณจ้าเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวป้าเอาตังค์ให้
ไม่เอาไม่
ไม่เป็นไรค่ะ
โอ้นี่น้อยมากเลย
เดี๋ยวไม่ใช่ป้าอยากถามว่าทำงานอะไรราชการเป็นอะไร
อ๋อฝ่ายปกครอง
อ๋อจ้ะป้าอยู่วัดตำหนักบ้านป้าน่ะ
<laughs> อ๋ อ
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ในคลองวัดตำหนักเลย
ผมอยู่วัดเตี้ยบ้านหมอหวินซอยแสนสุข
อ๋อเนี่ยถามพวกไอ้สจ
ลุงทรงลุงสารผมรู้จักหมดเลยนะ
นะป้าก็รู้เขาก็รู้จักป้า
อ๋ออยู่แถวนี้
ป้าบ้านป้าอยู่วัดตำหนัก
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าคุณจ้าป้าติดตามมานานแล้ว
มาก
ค่ะ
เสียดายวันนี้ถ้าได้เยอะผมให้หมดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรป้ากาจะซื้อ ป้ากาจะซื้อเอา
ใช่ถ้าได้
โอ้
เห็น
เยอะก็จะให้หมดเลย
ไม่ซื้อหรอก เดี๋ยววันหลังถ้าเจอเดี๋ยวคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ถ้าป้าวิ่งอยู่แถวนี้เดี๋ยวผมเรียกมาให้
ดูแล้วบอก จ้าป้าชื่ออำพันธ์พลอยจินดาล่ะ
โอเคค่ะ
ป้าคอมเมนต์มาที่เพจผมนะ
จ้าได้จ้า
ได้
ได้ขอบคุณค่ะ
จ้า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 
ไปค่ะ
นี่จ้า
ครับพี่ๆนานาทุกท่านวันนี้นะครับหลุดไปเราคาดกันว่าเป็นปลาแบบปลาเล็กนะครับท่านผู้ชมไม่เป็นไรวันนี้ดีใจมากเลยเจอยาย FC นะครับโหยายอยู่ไกลๆยังเรียกเรายังจำผมได้ขอขอบคุณยายมากเลย
บอกขอแค่เจอพอแล้ว
โหเสียดายท่านผู้ชมถ้าผมได้ปลาเยอะเนี้ยถือว่าได้ปลาเยอะๆผมให้ยายหมดเลยนะครับถือว่ายังไงอะ แบบเจอแบบยายบอกเป็น FC ฝากมือเรียกยังไงต้องมาพอดีเราถ่ายคลิป
ใช่ มาหายายหน่อยมาหายายหน่อย
ปลาตอนนั้นกำลังกินแล้วยายเรียกบอกเดี๋ยวพักหนึ่งเราก็บอกยายแบบนี้เดี๋ยวผมขับตามท่านผู้ชมก็ไม่เป็นไรคลิปนี้มีความสุขมากได้เจอ FC นะครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามี EP ต่อไปตามล่าตัวนี้ให้ได้นะครับหลุดไม่เป็นไรแล้วไม่รู้ปลาอะไรของขึ้นไม่ได้นอนแน่คืนนี้ครับคืนนี้สงสัยไม่ได้นอนเพื่อการเสียเวลาครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมและขอขอบคุณ
รอ
FC ทุกท่านนะคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับเพื่อให้เป็นกำลังใจมิสเตอร์สัน
พูดช้า
โอ้วันนี้คงไม่ได้นอนแน่เลย